ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์จะนำเรื่องเล่าวของอ่าอุ๋งอิ๋งนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ที่เข้าโรงพยาบาลด่วนเลยนะคะ เพราะว่าน้องมีอาการไข้ขึ้นสูงค่ะพี่น้องคะค่ะ ล่าสุดค่ะ โหมงานหนักจนป่วยอุ๋งอิ๋งแอดมินด่วน ไข้ขึ้นสูงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกระแสแรงไม่ตกต่ำสำหรับสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ตั้งแต่ปิดวง วิ่งรับสายคอนเสิร์ตอีกทั้งถ่ายงานถ่ายรายการ จนปลีกตัวไปไหนไม่ได้ เพราะคิวงานแน่นทุกวัน บางวันสองถึงสามงานค่ะพี่น้อง ไม่ว่าจะขึ้นโชว์ตัวที่ไหนนะคะ แฟนเพลงต่างแห่แหนไปต้อนรับค่ะล่าสุดนี้ค่ะ พ่อโจพ่อบุญธรรมของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงอาการป่วยที่ต้องแอดมินด่วนที่โรงพยโรงพยาบาลบางปะกอกเก้ากรุงเทพมหานครค่ะพี่น้อง เนื่องจากมีไข้ขึ้นสูง ปวดเมื่อย จึงให้นอนพักรักษาให้น้ำเกลือเป็นเวลาหนึ่งคืน อาการไม่น่าเป็นห่วงและดีขึ้นตามลำดับนะคะ จึงขออภัยแฟนเพลง แฟนหมอลำ หากค่ำคืนนี้ไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวที แต่ด้านศิลปินท่านอื่นๆ ยังทำงานตามปกติค่ะ ยังไงส่งกำลังใจไปให้อีหลาน้อยหายไวๆเด้อ นี่ก็คือพ่อโจค่ะบอสโจยมนินทร์ของเฮานะคะ เพิ่นได้โพสต์อ่าผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเพิ่นค่ะ บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งของเฮานะคะ เพิ่นกะค่ะบ่สบายนั่นแหละค่ะพี่น้องบ่สบายมีไข้ขึ้นสูงก็เลยพาเขาอ่ารักษาตัวนะคะ ที่โรงพยาบาลบางปะกอกนะคะ พี่น้องคะกะฝากมาบอกพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เป็นห่วงค่ะ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เป็นอ่าเขาเอิ้นว่าเป็นหยังล่ะค่ะ ลูกของคนไทยทั้งประเทศเอาโลดค่ะ พี่น้อง หลายคนก็ต่างเป็นห่วงค่ะ พี่น้องคะต่างเป็นห่วงว่าอ่าอาการอุ๋งอิ๋งเป็นยังไงมั่งดีขึ้นหรือยังนะคะก็เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาเป็นเด็กน้อยอีกผู้หนึ่งที่สู้มากๆ พี่น้องคะสู้มากๆเก่งมากๆ แล้วก็มีความสามารถหลายค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเห็นตามที่น้องไปออกรายการหลายๆรายการที่ผ่านมาค่ะ พัฒนาการของน้องนะคะบ่ว่าสิเป็นการตอบคำถามการตอบปัญหากับอ่าสื่อคือน้องใส่ไหวพริบอ่าใส่ความฉลาดในโตของน้องตอบออกมาได้ได้อย่างดีนะคะ พี่น้องคะค่ะ แล้วจังน้องบ่สบายนี่ก็ยังมีดราม่าอยู่เด้ค่ะพี่น้อง บางคอมเมนต์ยังมีดราม่าเข้ามาประมาณว่า รับงานหลายเกินไปอ่าประมาณนี้แหละค่ะประมาณว่าอ่ารับงานหลายเกินไปจนทำให้น้องบ่มีเวลารักษาบ่มีเวลาพัก บ่มีเวลา อ่าพักผ่อนเลยจนทำให้บ่สบาย ก็ยังมีเด้ค่ะคนที่บ่เข้าใจคนที่แบบ บ่เข้าใจในสายงานสายสายอาชีพ พี่น้องคะให้ยายศรีถามแหน่ คนเฮาน่ะค่ะถึงเวลาจะเจ็บจะป่วยมานั่น บ่แม่นเฉพาะว่ารับงานแล้วก็จั่งสิป่วยเดะเฮาอยู่ดีๆนี่ค่ะพี่น้องก็ยังมีอาการเจ็บป่วย ก็ยังมีนะคะพี่น้องอย่าไปคิดแบบนั้นค่ะจั่งอ่ะ น้องอุ๋งอิ๋งของเฮานี่ค่ะพี่น้องค่ะถึงเวลาถึงจังหวะที่สุขภาพของน้องบ่สบายก็ต้องมีการหาหมอถือว่าเป็นธรรมดาค่ะพี่น้องอย่าสิไปดราม่าว่า เป็นนำรับงานหนักรับงานหลายบ่ได้พักผ่อน กะ มันบ่เชิงดอกค่ะพี่น้องค่ะบางเทื่ออยู่ซื่อๆมันก็ไข้มันก็เป็นค่ะพี่น้องค่ะอย่าสะไปดามงดราม่าอิหยังกับ เรื่องพอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะแล้ว ฝากไปฮอด มื้อวานมื้อคืนนี่ค่ะพี่น้องค่ะยายสิตื่นขึ้นมาก็เห็นน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาค่ะลุกขึ้นแล้วค่ะอยู่ในชุดของโรงพยาบาลเลยค่ะเสื้อสีชมพูของโรงพยาบาล อ่า บางปะกอกเลยค่ะพี่น้องค่ะลุกขึ้นมาว่าหนูหายแล้วอ่ะหนูพร้อมสิลุยงานแล้วค่ะบ่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีพ่ออีแม่ทั้งหลายบ่ต้องห่วงล่ะหล่าสบายดีแล้วหล่าหายแล้วว่าซั่นค่ะลุกขึ้นมายิ้มให้ เอฟ ซี ให้พ่อแม่พี่น้อง น้องเก่งอีหลีพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งต้องยอมรับอีหลีค่ะพี่น้องเกินวัยเกินอายุความสามารถเกินจริงๆค่ะพี่น้องค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็มีความ รับผิดชอบในหน้าที่ แห้ง บ่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยค่ะพี่น้อง ตามที่เห็นเห็นมาเนาะค่ะตามที่ บ่ได้มาอวยบ่ได้มาย่องอีหยังเลยค่ะพี่น้องเว้าไปตามที่เห็นค่ะเพราะว่า ไปตามงานจังซี่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี บ่หนีจากหน้าฮ้านบ่หนีจากหน้าเวทีนี่ค่ะพี่น้องน้องก็บ่หนีคือกันค่ะพี่น้อง ถือได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งของเฮามีสปิริต การเป็นศิลปินสูงมาก ค่ะพี่น้อง บ่แปลกที่คนไทยที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ต่างก็หลงรักในโตนางนะคะ เพราะว่าน้องน่ารักอีหลีค่ะ ซุกซนตามประสา ซุกซนตามวัยแล้วก็น่ารัก ล่ะค่ะแต่ว่าเวลาน้องสิ แสดง ขึ้นเวทีไปแสดงนี่ค่ะเป็นอีกคนละบทบาทเป็นอีกคนละนิสัยเป็นอีกคนละรูปแบบไปเลยค่ะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะค่ะ ที่เพิ่นว่าเป็น ศิลปินสองร่างนั้นบ่แปลก ต้องไปสัมผัสด้วยตนเองนะคะพี่น้อง ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะยายสิทธิ์ก็นำเรื่องเล่า เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่ บางคนนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลากหลายล่ะค่ะพี่น้องส่วนมากแล้วก็จะเป็นห่วงนะคะ ว่าน้องเป็นจั่งใดแน่ค่ะก็ขอบอกว่าตอนนี้ อ่าอุ๋งอิ๋งดีขึ้นแล้วนะคะ พร้อมสู้แล้วค่ะบ่แน่ค่ะคืนนี้น่ะ ที่มีงานน่ะ คืนนี้น่ะน้องบอกว่าเจอกันค่ะพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งความเก่งความรับผิดชอบหน้าที่ของน้องค่ะ ต้องยอมรับอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะจังบอสโจเพิ่นบอกก็ถูกเด้อค่ะพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นรับงานนะคะพี่น้องเพราะว่า น้องอุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงแม่นบ่ค่ะผู้ใดก็จองรายการใดก็จองคิวเข้ามาเด้ค่ะพี่น้องเพราะว่าต้องการโตน้องไป ไปออกรายการไปออกงานเจ้าของเพราะว่าน้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงผู้ใดก็อยากได้จังซี่แหมค่ะแล้วสำหรับความคิดของผู้เป็นพ่อนะคะ เพิ่นก็แฮ่งรู้จักดอกค่ะเพิ่นก็แฮ่งฮักแฮ่งแพงของเพิ่นดอกลูกสาวเพิ่นน่ะ อ่าในกรณีที่เพิ่นรับงานเพิ่นก็บอกว่า น้ำขึ้นให้รีบตัก ถูกต้องค่ะตรงนี้ ค่ะการสิเจ็บสิป่วยเป็นอีกเรื่องนึงค่ะพี่น้องบ่มีผู้ใดสามารถสิไปรู้ได้ดอกค่ะว่าพี่น้องว่าอ่ามันสิเป็นขึ้นช่วงใดนะคะสำหรับบอสโจแล้วก็อยากให้น้องนะคะมี คนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะพี่น้องทุกคนหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากให้ลูก ได้ งานได้เงินหลายๆนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องก็อย่าสะไปคิดอย่าสะไป หาเรื่องดรามงดราม่ามาเป็นประเด็นมาเป็นกระแสค่ะสำหรับคนเป็นพ่อเพิ่นแฮงดูแลดอกค่ะ อ่าเพิ่นแฮงเบิ่งแฮงแยงดอกค่ะอันใดควรบ่ควรนะคะนะคะอ่างานนี้สำหรับข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็ฝาก บอกพ่อแม่ เอฟ ซี ว่าน้องหายดีแล้วนะคะดีขึ้นแล้วค่ะอาจจะได้ออกโรงพยาบาลมื้อนี้ มื้อแลงอาจจะได้เจอกันนะคะถ้าบ่มีอีหยัง ผิดพลาดหรือว่าบ่มีอีหยัง อ่านี่นะคะก็จะได้เห็นน้องออกงานในคืนนี้นะคะพี่น้องคะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นที่รักของทุกคนนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ